สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ควรมาขอพรเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าทางวัดเองก็เปิดตั้งแต่นะครับทั้งช่วงเช้าแล้วก็เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาเลยทีเดียวในเวลากลางคืนนะฮะ
สี สีสิทธิภาพรบวรดีเลกอเนกเตโส เวสสุวรรณโนชัยมังคละมหาสิริมังคะเล
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับนี่นะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางนะฮะ ออกจากกรุงเทพมหานครนะครับที่ด่านดินแดงนะครับนี่นะครับจุดหมายปลายทางของเราวันนี้ อยู่ที่ แม่กลองครับสมุทรสงคราม นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็เวลา ยี่สิบนาฬิกานะฮะเดินทางจากกรุงเทพมหานครตอนนี้เราอยู่ที่ นะครับอำเภอเมืองสมุทรสงครามนะฮะจุดหมายของเราในค่ำคืนนี้ก็คือที่ วัดจุฬามณีนะครับเดี๋ยวจะนำพาทุกท่านนะฮะไปที่วัดจุฬามณีเพื่อนะครับกราบสักการะนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่วัดจุฬามณีครับ
ครับและในขณะนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงที่วัดจุฬามณีแล้วนะครับ วัดจุฬามณีแห่งนี้ครับเป็นวัดโบราณครับสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าปราสาททองนะครับ สันนิษฐานว่าผู้สร้างวัดนี้นั่นก็คือท่านท้าวแก้วผลึกน้อยธิดาองค์หนึ่งของท้าวไพต้น วงราชนิกุลณบางช้าง ซึ่งเป็นนายตลาดบางช้างมีหน้าที่เก็บภาษีอากรนะครับ วัดจุฬามณีแห่งนี้ครับปัจจุบันอยู่ที่ตำบลบางช้างอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับ วัดจุฬามณีนะครับอยู่ติดกับคลองอัมพวาต่อเนื่องไปยังถึงคลองผีหลอกนะครับเดิมทีสถานที่ค่อนข้างแออัดทางวัดจึงดำเนินการจัดการซื้อที่จำนวน ยี่สิบสาม ไร่เศษนะครับเมื่อต้นปี หกห้า ที่ผ่านมานี้เองทางวัดได้ปิดปรับปรุงและให้ผู้คนนะครับเดินทางเข้ามาสักการะได้เฉพาะผู้ที่เดินทางมาทางน้ำเท่านั้น ผู้คนนะครับต่างหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อกราบสรีระสังขารที่ไม่เน่าไม่เปื่อยของหลวงพ่อเนื่องอดีตท่านเจ้าอาวาสองค์เดิม และกราบสักการะขอพรต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ เมื่อเราเดินต่อเข้ามาไม่นานครับ เราจะพบกับสถานที่ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ฝากชะตานะครับ ไว้ให้ฟ้าลิขิต ฝากดวงฝากโชคฝากลาภจะฝากไว้ที่นี่ครับ
ดวงชะตา มอบให้ฟ้าลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐานเทียนเสียงทายนั้นจง บันดาล กำปางบัน อย่าผ่านมา
อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะละนังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัททภูริโต เวสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ
ท้าวเวสสุวรรณ ศาสนาพราหมณ์เรียกท้าวกุเวระ ส่วนในศาสนาพุทธเรียกท้าวไพศพ เป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจ มีอานุภาพและทรงอิทธิฤทธิ์มาก เป็นเจ้าผู้ครองโลกมนุษย์ มีหน้าที่คุ้มครองทรัพย์สินสมบัติในโลกมนุษย์ เชื่อกันว่าผู้ใดที่กราบขอพรต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณ ท่านจะช่วยในเรื่องของโชคลาภ ความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรืองในทรัพย์สินสมบัติ การป้องกันภยันตรายจากภูตผีปีศาจ ผู้ใดที่กราบขอพรต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณ จะต้องจุดธูปเก้าดอก พร้อมด้วยดอกไม้สีแดงเก้าดอก เพื่อเป็นการสักการะต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณ และท้าวเวสสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดจุฬามณีแห่งนี้นะครับ เกิดขึ้นจากการนิมิตฝันของหลวงพ่ออิฐ ท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ที่ท่านได้นิมิตฝันเห็นชายรูปร่างสูงใหญ่กำยำ มาขอให้ท่านช่วยสร้างรูปปั้น โดยระบุลักษณะท่าทางการยืนของรูปปั้น ระบุแม้กระทั่งช่างผู้ที่จะเป็นคนปั้นรูปปั้นนี้ และในความฝันยังระบุอีกว่า เมื่อใดที่สร้างรูปปั้นเสร็จจะมีผู้คนเรือนหมื่นเรือนแสนเดินทางมาที่วัดแห่งนี้ และปัจจุบันสิ่งที่หลวงพ่ออีดได้นิมิตฝันไว้ก็ได้เกิดขึ้นจริง มีผู้คนเรือนหมื่นเรือนแสนเข้ามากราบสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณ จนมีผู้ร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ขึ้น
ว่าขึ้นนะโมใสมโน นอบน้อม พร้อมทำกุเวนจาตุโลกบาล อยู่คนทอนอีสานทีพวิมานจาตุม มหาราชิกายมมาลาชาโน ดอกไม้หอมเก ขายพร้อมทำสักการะธรรมนำทางอุเบกขา ยื่นมาลายอถวย ด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณกุมพันตนกาแก่ง ขอยอดทำสองแจงหูแห่งบุญดอกน้ำทาง ขอยอดทำสองแจงหูแห่งบุญดอกน้ำทาง เป็น
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ แฟนเพจอ.กฤช พารวยทุกท่านครับ วันนี้นะครับอ.กฤชเองอยู่ที่อำเภออัมพวาครับ จังหวัดสมุทรสงครามครับ อยู่ที่หน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่วัดจุฬามณีครับ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณของคืนวันเสาร์ครับ ก่อนสัปดาห์หน้านี้จะมีการออกสลากครับ ผู้คนเองก็หลั่งไหลนะฮะเข้ามาขอพรนะฮะเพื่อนะครับขอโชคขอลาภแก่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่นะครับหลายๆท่านเชื่อว่าท่านช่วยบันดลบันดาลในเรื่องของนะฮะโชคลาภนะครับ ท่านใดที่เชื่อถึงโชคลาภนะครับ ก็ขอแนะนำครับว่าควรมาขอพรที่หน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณสักครั้งหนึ่งครับ หลายๆท่านนะครับณวันนี้นะครับที่ยังไม่มีโอกาสนะฮะที่เดินทางมาที่ วัดจุฬามณีแห่งนี้นะครับ แนะนำครับว่าสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ควรมาขอพรเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าทางวัดเองก็เปิดตั้งแต่นะครับทั้งช่วงเช้าแล้วก็เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาเลยทีเดียวในเวลากลางคืนนะฮะถ้าท่านใดนะฮะที่นะครับสะดวกเดินทางมาเวลาไหนนะครับ เวลากลางคืนก็เหมาะอย่างยิ่งครับแดดไม่ร้อนนะฮะแต่ว่าท่านใดนะครับที่ยังไม่มีโอกาสได้มาครับขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานนะฮะอำนวยพรอำนวยผลนะฮะขอพรแก่องค์ท้าวเวสสุวรรณผ่านคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะฮะก็ขอให้มีแต่นะครับโชคมีแต่ลาภขอให้ร่ำร่ำรวยรวยครับขอให้เฮงๆไปปังครับโดยอ.กฤช พารวยครับ